สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ วัดถ้ำพระวนาราม ร่วมกับชาวบ้านใต้ ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ขอเชิญร่วมทำบุญในงาน ประพฤติวุฒานวิธี เข้าอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ก่อนเข้าพรรษา ระหว่างวันที่ 14-23 มิถุนายน 2568 ณ วัดถ้ำพระวนาราม บ้านใต้ ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ กำหนดการ วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 เป็นวันขอเข้าอยู่ปริวาสกรรม วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 เป็นวันขอมานัต วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 เป็นวันออกอัพภาน ปิดการอบรม ขอกราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์เข้าร่วมประพฤติวุฒานวิธี เข้าอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ขอเชิญชวนญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทร่วมทำบุญให้ความอุปถัมภ์ถวายภัตตาหาร โรงทาน น้ำดื่ม น้ำปานะ ตามวันและเวลาดังกล่าวสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย เวลา 8 นาฬิกาทุกวัน ร่วมทำบุญตักบาตรกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ตลอดจนรับฟังพระธรรมเทศนาตลอดวันงาน ติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร โรงทาน น้ำดื่ม น้ำปานะ ตลอดจนทำบุญอุทิศให้ผู้วายชนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ทุกวันที่พระอาจารย์น้อยมหาปุญโญรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระวนาราม โทร 097 007 0774 097 007 0774 ก่อนเข้าพรรษาปีนี้ 14-23 มิถุนายน 2568 นี้ นัดพบผู้ร่วมทำบุญในงานประพฤติวุฒานวิธี เข้าอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ณ วัดถ้ำพระวนาราม บ้านใต้ ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ธรรมจารี สุขัง เสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข